สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องเกษตรที่นำเสนอเรื่องราวทางการเกษตรที่เกิดขึ้นในรั้วบ้านครับ วันนี้มีโอกาสดีครับจะพาทุกท่านมาดู วิธีการ ตัดแต่งทรงพุ่มของสนหอมครับ นี่คือต้นสนหอมที่เรา ตัดกิ่งไว้เมื่ออาทิตย์กว่านะครับเกือบสองอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ มาวันนี้กิ่งเขาแตกยอดอ่อน ออกมา เราก็จะตัดแต่งเพื่อที่จะให้ได้พุ่มตามที่เราต้องการสนหอมต้นนี้เราตั้งใจที่จะ ตัดกิ่งเขาออกเพื่อที่จะให้เขา เล็กลง แล้วก็จัดทรงพุ่มให้เป็นพุ่มหางกระรอก หนึ่งกิ่งต่อหนึ่งพุ่ม ลงมาเรื่อยนะครับตอนนี้เขาแตกยอดอ่อนขึ้นมา เดี๋ยวเราค่อยตัดแต่งดูนะครับว่า จะได้ไหม แค่อาทิตย์กว่าๆเขาก็แตกยอดอ่อน ออกมาให้เราได้เห็นเอานะครับ ที่เขาแตกตามลำต้นนี้เราต้องดึงออกครับ เพื่อบังคับให้เขา ไปออกในส่วนที่เราต้องการ ส่วนนี้เราก็ดึงออกก่อน เพราะเราไม่ต้องการเราต้องการโชว์ลำต้นเขาให้โดดเด่นขึ้นมา เราก็ต้องเอาออก กิ่งนี้ก็ออกครับ เนี่ยออกให้หมดเลย สิ่งที่เราอยากจะได้ก็คือ กิ่งนี้ครับที่มี แตกออกมาในกิ่งนี้ ตรงนี้เราก็ โคนนี้ดึงออกได้ครับให้เขามาอยู่ข้างนอกกิ่งนี้ ที่เราดึงออกนี้ก็เพื่อที่จะให้เขา นำสารอาหารมาเลี้ยงยอดที่มีอยู่ให้ได้เต็มที่ให้โตได้เร็ว นี่ก็ออกครับ ตามลำต้นนี้ออกให้หมดเลย อันนี้เขาแตกขึ้นมาตรงนี้เราต้องออก ให้เหลือไว้เฉพาะกิ่งที่ที่จะที่จะโตมาตรงนี้
ยาวได้ลูกยาวเผื่อได้เพราะมันบางที่มันสูงไม่เท่ากันเขาบอกว่าเผื่อยาวได้ก็เผื่อ
อืมเห็นไหมครับเข้ารูปเข้ารอยแล้ว ขึ้นมา มาเจอกิ่งนี้ก็ปล่อยให้อยู่ในกลุ่มนี้ กิ่งนี้ก็อยู่ในกลุ่มนี้ อันนี้ก็อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ เป็นกิ่งใครกิ่งมัน ตรงนี้ก็อยู่ในกลุ่มนี้ นี่กลุ่มนี้ ตรงนี้โอเค อ้าวโอเคครับได้แล้ว นี่คือ step แรกนะครับ หลังจากที่เราตัดแต่งแล้วก็ให้เขาแตกยอดอ่อน ต่อไปก็จะเลี้ยงให้เขายาวขึ้นแล้วค่อยตัดแต่งเราก็ แต่ง ไว้ก่อน ไม่ให้เขายาวเกินไป เราสามารถที่จะ ทำทรงได้ตามที่เราต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรงพุ่มฉัตร หรือว่าทรงกระบอก ทำได้ทั้งนั้นนะครับอันนี้ผมจะทำเป็นลักษณะทรงแบบเหมือน ต้นบอนไซ ก็โอเคครับถือว่าขั้นต้นเราได้ประมาณนี้ อันนี้มาตัวนี้ก็เป็นพุ่มหนึ่งอันนี้ก็พุ่มหนึ่งอันนี้ก็พุ่มหนึ่งพุ่มหนึ่ง แตกตามกิ่งออกไปลักษณะนี้ ลำต้นขึ้นมาให้เด่น ประมาณนี้ครับ ช่องเกษตรในรั้วบ้านก็จะนำเสนอเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรั้วบ้านให้กับพี่น้องทางบ้านได้รับรู้รับทราบไปด้วยกัน วันนี้มาดูวิธีการตัดแต่งทรง ต้นสนหอมให้เป็น ทรงบอนไซ แบบหางกระรอก ได้อีก step หนึ่งเดี๋ยวคืบหน้าจะนำมาเสนออีกครั้งนึงนะครับ สำหรับวันนี้ก็พบกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ
กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ